ไม่ได้กะจะมาแบบช็อปอะไรเยอะ I want this one. I want the long brush. Watch me. <laughs> เฮ้ย ผมพันกันเวอร์ อยากจะ custom ตู้เสื้อผ้าตัวเองให้ได้แบบนี้เหมือนกัน
How do we wire this up? Oh.
What are you doing? Hi.
<laughs>
เราเดินไปเดินมาก็คือเกิดเรื่องกูกูขึ้นทุกคน หันมาอีกทีพรมเมื่อกี้หาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือไอเกียแรกในฐานะเจ้าของบ้านค่ะ
Wow, impressive.
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปครับเมีย แล้ววันนี้คือคนเยอะสนั่น เอาจริงๆก็ไม่ได้มี plan หรืออะไรเยอะทุกคน หลักๆอ่ะพีชว่าพีชจะมาหาแบบเหมือนเป็นไอเดีย แต่ทางเนี้ยไม่รู้หาไอเดียหรือเปล่า แต่พี่เขาคว้า item แรกละ ไม่ได้กะจะมาแบบช็อปอะไรเยอะ
ช็อปอะไรเยอะ
ไม่ซื้อ ดูอย่างเดียว ไม่ซื้อ ดูอย่างเดียว ไม่ซื้อ
ว่าจะมาดูโชว์รูมของ IKEA เขาแบบเหมือนแบ่งห้องยังไงจัด partition ยังไง organize แบบในตู้ในอะไร ถ้าซื้ออะไรก็อาจจะแบบเล็กๆ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าบันไดนี้น่ารักจังเลย เข้ามาในบ้านกันเลยจ้า จริงๆ แอบอยากได้แบบ cabinet อย่างเงี้ยเอาไว้ตรง hallway เหมือนกันนะ ของบ้านพีทมันอาจจะต้อง slimmer กว่านี้นิดนึงว่ะ เนี่ยที่พี่สตีชอบอยากได้รูปที่มันแบบ quirky เป็นรูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดว่าแบบเนี้ยมันจะต้องมาอยู่ในห้องน้ำแบบเนี้ยแหละ สุดท้ายเรา art piece ที่จะขึ้นมาอยู่บนผนังบ้านฉันจะออกมาเป็นอะไร เรื่องรูปเนี่ยคุยกันแบบปวดหัวสุดๆ จะต้องเป็นความตีกัน ทุกคนรอดูเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ยังตีกันไม่จบก็คือถ้าจะเอารูปขึ้นกำแพง เราจะเอาขึ้นแบบตรงๆ หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบ collage แบบปึ๊กปักปึ๊กปักอย่างนี้ อะไรจ๊ะ glass หรอ
Yeah, it's nice, isn't it? It's like Hermes style.
I don't know about patterny glass. These kind of glass always make me feel like not clean. ถ้าเป็นไปได้อะ balcony ก็อยากมีแบบนี้เหมือนกันเนาะ Is that storage?
Yeah, but it's not. Can't have that though. You need like waterproof, right? That's the right idea though.
เอาถั่วไหม
Yeah. Foldable chair and foldable table.
ไม่เอา no.
Just put it away.
We would never fold or unfold it ever.
Yeah, but it doesn't need like anything. It's like feels a bit less maintenance than what we have with like table.
อื มอีโต๊ะอันนี้ก็ไม่แย่นะเอามาเป็นแบบโต๊ะโต๊ะอะไร <laughs> โต๊ะตั้งต้นไม้เหรอ ลุคนี้ไม่แย่ แต่ว่ายังมาเก็บไอเดียก่อน กว่าจะได้ทำ balcony อ่ะ น่าจะอีกนานเลย ต้องรอแบบ summer เรื่องราวของครัวที่ดูเก๋ได้ด้วยการเอาทุกอย่างออกมาใส่ jar เนี่ยทุกอย่างพอหลุดออกมาจากแพ็กเกจแล้วก็คือดูเป็นครัวที่ neat ตัดภาพไปที่ครัวบ้านของคุณเองไง ออกเหรอ ออกไหมปิดไฟแม่งเลยปิดออกออก คือเหมือนแบบยาไอเกียคือเอาอะไรก็ได้มายัดใส่เอาไว้ในขวดโหลอะทุกอย่างพออยู่ในขวดโหลในครัวปุ๊บคือดูดี Do I want one more of this?
Four.
I was thinking that like something like this could be good as well.
Four.
You know, when we were like struggling to find where to keep our appliance, like toaster.
Yeah, I to be honest, I think I can live without toaster.
โอเค เคยอ่านกระทู้ใน Reddit ของฝรั่ง มีอะไรบ้างที่แบบเราเพิ่งรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่ง common แบบคนรวยเขาไม่ได้มีกัน คนรวยจะแบบไม่มี toaster ไม่มีเครื่องปิ้งขนมปัง ไม่มีแบบไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ย คนรวยมีแบบแม่บ้านทำให้ ไม่ได้อุ่นอาหารแบบนี้หรือไม่ได้กินอาหารแบบนี้ done by chef หรืออะไรก็ตาม What? แต่อันนี้มันเหมือนแบบต้องซื้อตู้ของ IKEA เลยอะ It's a good way of using vertical space though. อุ้ยสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้คือเลิศอยู่นะอันนี้เป็นลิ้นชักไหมไม่เป็นทำไมเราถึงต้องมีที่เก็บจานที่ล็อกแนวด้านนี้ด้วยวะแต่อันนี้มันคือแบบต้อง custom ตู้ขึ้นมาเลยนะ
Even this is scratched, even the like display one. Look.
ใช่ ถูกต้อง See, so you should stop like mad over it.
Yeah.
ขนาดครัวตัวอย่างเขายัง scratch up ขนาดนี้ครัวที่ใช้ล้างอยู่ทุกวันมันจะไม่ scratch ได้ยังไง พี่สตีเฟนต้อง move on นะ The whole what?
Like that to actually make the table look nice.
What do you mean? Oh.
Or like all the placemat stuff.
คือตอนนี้คุยกับสตีเฟนอยู่ว่ามีเซตจานชามใดๆอ่ะเป็นสีเข้มบ้าง เพราะที่ผ่านมาคือเราแบบมีแต่สีขาวสีอ่อนมาตลอดแต่คือความยากก็คือ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเซตสีเข้มอ่ะเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะเพราะพิทไม่อยากมีแบบขาวบ้างเข้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันสักกระดืออ่ะถ้าต้องซื้อใหม่หมดมันก็แบบเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะซึ่งตอนนี้ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วอะเดี๋ยวเราต้องน่าจะมีจังหวะที่จะต้องมาแบบ organize ครัวใหม่กันอีกรอบนึงนะทุกคนเหมือนกับที่เราทำบ้านที่แล้วนะคือเดี๋ยวนี้ครัวมันชอบเป็นแบบ see through มากอะทุกคนแล้วคือแบบอีข้างในมันต้องแบบมันต้อง presentable มากฉันแบบฉันหน่อยมาก You could put a shelf on top like that in the living room.
Yeah.
เนี่ยเราเดี๋ยวแบบ ข้า
It's not as good.
งๆโซฟาหรือจะเป็น stool แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่คิดว่าต้องมี stool ซะหน่อยเพราะว่าดูทรงแล้วมันควรจะมีสักนิดหนึ่ง footrest แบบนี้เลยก็ได้หรือเปล่า That would take all the jobs like
It's quite nice.
being table, being cat's bed.
Yeah, it's quite nice.
ดูเก้าอี้แต่อยากซื้อผ้าห่มผ้าฉันก็ต้องมาเปลี่ยนด้วยเพราะว่าตอนนี้ผ้าที่มีอยู่ก็จะเป็นสีโทนสีเทาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยเข้ากับโซฟาสีครีมเฮ้ยทุกคนหรือหมอนนี้มันก็แลจะได้ไหมมันเป็นยังไงสิเหมือนผ้าห่มบิลกี้
Whoa.
looks like Bilkis
Hmm.
จะต้องมีแบบหมอนสีเข้มหรือเปล่าอันนี้
Or
โซฟา
mm.
สิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนในบ้านใหม่ที่ต้องมาหาซื้อยกเซตเลยเหมือนกันเนี่ยก็คือ cushion ผ้าห่มทุกคน throw ยายหมอนบนโซฟากับผ้าเนี่ยต้องเปลี่ยนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้เป็นโทนสีแนวๆแบบเหลือง ซึ่งอีโทนเหลืองอันนั้นนะพีทก็เพิ่งซื้อเพื่อให้match กับโซฟาเขียว แต่ว่าพอคราวนี้เนี่ยไปสีแบบกลางๆเป็นโซฟาสีกลางๆ สีค่อนไปทางเบจหรืออะไรก็ตาม เท่าที่มองกดกวาดตา IKEA ก็ยังไม่ค่อยเจอ อะไรอ่ะ Oh, is it like to protect your thingy from cats or what?
I don't know. No, like put you can put drinks on there.
Oh, like to make it hot then?
Yeah, I guess so.
คือเป็น feel แบบไม่ต้องมีโต๊ะไม่ต้องมีอะไร แค่ทำให้โซฟามัน solid ขึ้นเฉยๆ แล้ววางแก้วอย่างเงี้ยเหรอ Would you put glass on it?
Yeah, I guess so.
Do you feel like you're confident to put glass on it?
No.
<laughs> แต่ก็อย่างนี้ก็ดีนะ ก็ดูเป็นทางออกสำหรับคนที่ไม่ได้อยาก
They have the thick one here.
ได้ coffee table. <laughs> The mini chair.
Oh yeah.
Hey.
<laughs> That's like Leon's chair.
Feels like I could could นึกว่าสิ่งนี้คือรูปใบไม้เปล่าค่ะ คือการเอาใบไม้ยัดเข้าไปในกรอบรูปเลย
To buy the T V. But you can't put a plant in it because Bilky will eat it.
หรอ
That's the problem.
เนี่ย
I don't know what to put in there that Bilky will not munch on.
Not if you munch on him first. จริงๆ sofa bed ของ IKEA พีทก็แบบดูดูเอาไว้เยอะนะ แต่ว่ามันไม่มีแบบเป็น L shape เว้ยมันเป็น shape แนวนี้เฉยแต่ว่าพีทต้องการโซฟาที่เป็น L shape ถูกไหมมันก็จะค่อนข้างแบบยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นโซฟาเฉยๆอย่างเงี้ยก็option เขาก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นความสงสัยของพีทมากทุกคนเอาใจจริงๆพีทอยากจะมีสักมุมหนึ่งที่แบบเตาผิงขึ้นมาแบบนี้ เอาแค่เฟรมเฉยๆ แต่สตีเฟนแบบไม่เห็นด้วยสุดๆ เขาก็จะไม่มา get ชะนีเมืองร้อนอย่างฉันที่แบบอยากจะมีคริสต์มาสที่มีเตาผิงของตัวเองในบ้านถึงแม้ว่าจะมีกรอบเฉยๆ แล้วไม่มีเตาก็ตามคนที่ไทยก็คือมีเตาผิงปลอมกันสนั่นถึงแม้อากาศหน้าหนาวเราจะแบบ ยี่สิบ องศาแต่พีทยังไม่รู้ว่าพีทจะเอาอันเนี้ยไปไว้ตรงไหน ในห้องนั่งเล่นจะมีมุมไหมหรือถ้าไม่มีเอาไปไว้ในห้องทำงานพีทได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นความแบบความต้องการเล็กๆ deep down ของพีทอยู่เหมือนกัน Is there like sales on?
This is just
ที่รักเลือกต้นสวยๆ Pick the beauty one.
beauty one.
<laughs> Yeah.
You want
อยากซื้ออันนี้วันนี้ต้องได้น้องคนนี้กลับ ห้องนี้คือสุดเท่อะ What do you reckon if I change my workroom into like completely dark theme?
Yeah, I don't know how you do it though.
แต่ห้องสีดำมันเท่อะแต่ถ้าพี่ทำห้องทำงานพี่เป็นสีดำมันจะสะท้อนแสงยากเด้ออันนี้คืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเท่ๆอะอยากได้ I want this one. It's like a box, a storage box or something, and to slide.
It wouldn't fit in there.
It would. I just need something.
It's not deep enough.
อยากซื้อไอ้พวกอย่างนี้เหมือนกันนะเอาไว้เก็บรองเท้าอะ work ไหมมีใครใช้ไอ้พวกแบบว่าที่ stack รองเท้าแบบนี้ไหมกำลังเซลล์ด้วยเหรอ ต้องมีตู้รองเท้าก่อนอะทำอะไรคะพี่
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
พี่ส่องทุกกระจกเลย
Eyes is like bloodshot.
From
I don't know, it's like on the, both the inside of the eye. Can you see it?
ส่องอีก ในนั้นมีกระจกปะอ๋อไม่มี <laughs> นึกว่าแบบเฮียแกจะแบบส่องทุกกระจกอันนี้เปิดออกมาเป็นตู้ไหม Yeah, don't like that. อยากได้แบบตู้แคบๆแบบเนี้ย พี่ส่องทุกกระจกเลยครับ ถ้าเราพยายามที่จะลืมตาแบบเบิ่งตาปากเราจะแบบอ้าปากลงมาแบบเกรงปากอัตโนมัติไหม คนเยอะแบบเยอะเหมือนทุกคนพร้อมใจกันมากองรวมกันอยู่ที่ IKEA ตอนนี้ ทุกบ้านต่างพาเด็กมาเล่น คือสมัยฉันเด็กๆ มันไม่มี IKEA ไง เด็กๆ เราก็ชอบเล่นพ่อแม่ลูกป้าเล่นแบบว่า play pretend อะไรอย่างเงี้ย พอมันมีบ้านที่เป็นแบบ hey เป็น set up บ้านจริง แต่เหมือนเป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะ joy ๆ หรือเปล่า When you're young, like you try to like blanket together and make a cave or new home in a home,
Yeah, true.
but then this is like a fake home <laughs> for you to play.
Yeah, true.
It's like play pretend.
True.
Like, oh, come in the fake kitchen and like fake cooking. Okay, move on to the next kitchen.
Yeah. True. Good point.
<laughs> เตาชาบูแล้วอะจากเตาชาบูฝั่งนั้นสู่ รู้เลยว่าประชากรหลักที่มา obsess กับ IKEA อยู่ก็คือ Like this is like so cool. I want this one. I want the long brush.
Where'd you get that from?
I don't know.
Yeah, but then you need like a dispenser for your.
Black jar ชีวิตติดขมไหมล่ะ เดินมาห้องนี้ก็คือบ้านนี้สว่างจ้ามากๆ เอ้ยที่รักเอาเลยไหม I'll take that. <laughs> It has a sticky shit. It doesn't stand. <laughs> ไม่เห็นจะติดเลยคุณนะ Is that how it's gonna stand? Do you think it will stand?
No.
Watch me. <laughs> uh <laughs> I mean, I was gonna put it under the sink. เฮ้ยเฮ้ย
Shut up and take my money.
What's in the blank? Ta-da! Nothing. What is it?
No. Oh, it's like a storage for appliances, it says.
Yeah. Oh, just to make it like ดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ เอามากองไว้แล้วก็ปิดเอาไว้ให้ดูเรียบร้อย ต้องการสิ่งนี้มาก แต่ว่าต้องหาอันที่แบบใช่ พี่ดาคิดเหมือนกันว่าในห้องน้ำพี่ดามันมี space เยอะใช่ปะเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอาไว้ตรงใต้ handrail หรืออะไรสักอย่างหรือจะมีอันนี้เอาไว้นิดนึง เพื่อที่จะแบบไปให้ space เป็นดูแบบโล่งโจ้งเกินไป แต่ว่าสี่รูมันจะเยอะไปหน่อยพี่อยากได้แค่สามรูอะไรยากมากเพราะมันเป็นสี่ปุ๊บมันข้ามไปสองเลยอะพี่พี่ห้องน้ำเนี่ยพอมี space เยอะก็แบบความตึงเหมือนกันนะว่าแบบทำยังไงที่เราจะทำให้ space นี้มันออกมา work อะไรอย่างเงี้ย hallway พีทก็เหมือนกันมันแบบมันดูมี space อะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมมุมเล็ก ๆ ที่มันค่อนข้าง manage แอบยากนิดนึงอะไม่เหมือนอย่างเงี้ยที่แบบแคบก็แคบไปเลย โต๊ะเครื่องแป้งแบบมินิแบบมีเก้าอี้ และโต๊ะที่แบบเป็น shelf so mini work ไหม I saw this and I was like, what is it for?
Yeah.
Do you think this way my ต้นกะเพรา would survive? Like my กะเพรา plant and whatnot? Do you think it will survive more in this?
No.
ไม่หรอ Like, you're so hopeless.
I don't think so.
กะเพรา rosemary, coriander.
Yeah.
I wanna grow my herbs this year. Yeah.
I don't think that would, would last lo- a long time in the balcony. Made out of metal, it would just rust.
หรอ That could turn.
I don't know if this like this would be good for the floor in the kitchen.
I don't want it.
Just like warmer under your feet though if you're like in the kitchen area.
หนาวก็ใส่ถุงเท้าค่ะ ห้องนี้เก๋ยาย look ใบมอนสเตอร่านี่ก็แบบแรดูจะเลิศนะ ถ้ามี space อะไรที่มีพื้นที่แนวสูงประมาณนึงหน่อยเอายายใบนี้ใส่ไปก็คือจบเขียวน่ารัก ลุคนี้คือได้อยู่ It feels quite light.
Feel like how much softer it is than what we had originally.
เตียงก็คือเรื่องยากอีกเหมือนกัน อยาก จะ custom ตู้เสื้อผ้าตัวเองให้ได้แบบนี้เหมือนกันแต่ว่า
How have they wired this up? Oh. How have they wired the light up?
มันต้องมาสั่งทำตั้งแต่แรกเลยอะอาจจะเป็นโปรเจกต์ในอีกแบบ ห้า ปีข้างหน้า พี่อยากได้แค่ป้องล่างเลยอะแล้วเอาไปยัดใส่ในตู้เสื้อผ้าคือจบ sauna room หรอ
Yeah, wardrobe.
ฮะ What are you doing? No, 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 no. Stay. No.
You not open it. <laughs>
เติร์ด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 
Is it a hat? Is it a hat?
How do you put it on?
You just need to like put it. Do a header with your head. Ah, <laughs> whoops. Is it a hat?
เฮ้ยอันนี้น่ารัก This is cute.
Yeah.
I don't know what where for, but it's quite cute. ปอนด์ห้าสิบ
Would that be better for our kitchen?
I mean, like, uh, given that our plates are still white, so do you want to take it first?
Take what?
อันเนี้ย
Shut up and take my money.
I think that would still fit the color scheme, like could go in mix with the white, I think. Not as drastic jump as like black one, but
Yeah, that's that one.
สิบปอนด์เลยเหรอ อ๋อสี่ชิ้นสิบปอนด์ It's kind of cute actually. เอา made in Thailand ไปเลย It's from Thailand.
Ah.
<laughs> เฮ้ยทำที่ไทยจริงคุณแม่ แล้วพอรู้ว่าสิ่งนี้ทำมาจากไทยแลนด์ปุ๊บ เรามองเขาเป็นถ้วยเฉยๆ ไม่ได้แล้วเลย ยืนเถียงกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ว่าจะเอาอีจานชามเมื่อกี้กี่อันอะไรยังไงบ้างสุดท้ายคิดไปเถียงกันไปเถียงกันมาไม่เอาละพี่รู้สึกแบบพีชแยกทางกับน้องจานที่บ้านไม่ได้อะมันเป็น IKEA เหมือนกัน แต่มันเป็นรุ่นที่แบบหาไม่ได้แล้วในอังกฤษตอนนั้นที่พีชไปที่สวีเดนกับมาท่าที่พีชเจอว่ามันมี แต่คือใจก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากทิ้ง แต่ถ้าไม่ทิ้งมันก็จะ mix and match เยอะเกินไปไหม ซึ่งมันเลยแบบเเอาช่างแม่ง
Ah, nice. That's for bacon though, right?
เอ้ย น่ารัก อ่ะ
Make a fried.
อันนะลวกก๋วยเตี๋ยวอะไร noodle
Yeah. <laughs> Make a.
อีอันเนี้ยของไอเกียแม่งมินิมอลมาก ใช้ สาม ทีแม่ง snap ใส่หน้ากูเลยค่ะถ้วยนี้สวยอะแต่พอถึงเวลามันแบบมันหนาเกินกว่าจะจับเข้ามือ มันไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นอกจากเอาไปใส่ผลไม้แล้วตั้งโชว์ กินมาม่า ไม่แน่ใจพี่ว่าอันนี้จะเอาไปไว้ในครัว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าจริงไหมก็ก็ลองลองไป Do you think it will fit kitchen the color?
Yeah, maybe. Maybe leave it for now.
You think?
Yeah.
Or อยากได้พรมที่ใหญ่ๆ ใหญ่แบบอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นสีอื่น คุณพี่ไม่มีหรอไม่มีแหละ มีเท่านี้ จริงๆอันเป็นกลมๆก็ไม่แย่นะพีชชอบเหมือนกันแต่ว่ามันต้องใหญ่กว่านี้ประมาณแบบสองเท่าอ่ะ อันนี้ไหมที่รัก
Yeah. Nice.
In the main bathroom?
Hmm.
But I don't know about the color.
No, I don't know about the color either.
เฮ้ย อันนี้ถูกใจใช่เลย ยี่สิบเก้า ปอนด์หรือ ยี่สิบเก้า ปอนด์เราอาจจะไม่ต้องคิดเยอะมากก็เอาเอาแม่งไป เดี๋ยวใหญ่ไปก็รู้เอง This one.
Yeah.
What do you think?
Yeah, I love it.
Bathroom me and the color is more beigey.
Mm.
เอานี้ไปสองอันละกัน เหมือนรู้สึกเหมือนจะมีความต้องการ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าต้องการจริงไหม
Are we getting these?
อ้าว เราเดินไปเดินมาก็คือเกิดเรื่องกูกูขึ้นทุกคน เดินไปดูนั่นดูนี่ดูไฟดูต้นไม้ดูอะไรไป หันมาอีกทีพรมเมื่อกี้หาย นี่เดินย้อนกลับมาก็ดูว่ามันจะไม่ได้หล่นที่ไหนนะ เอาใหม่ หันมาอีกทีพรมหาย It fits!
Yeah.
I like this one. I, I'm gonna get one of this one. But I don't know what pot yet, but ผมพันกันเวอร์
Okay.
ชอบอีต้นเลื่อยๆอันนี้ของอิเกียมาก คือมันเป็นอันที่แบบต่อให้เป็นของจริงก็ยังดูปลอมอยู่ดี
Not sure. Does that go better with the bathroom with the darker tile?
I'm not sure ขอคิดแป๊บ นี่คิดไม่ออกเลยนะจะเอาไปวางไว้ตรงไหน แต่ว่าคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรเงี้ยเอาอันนี้แล้วกัน น้องผมยุ่งอีกอีกคนไม่รู้จะเอาไว้ห้องไหนยังไม่ได้คิดก็เดี๋ยวเอาเป็นสีกลางๆ neutral ไปก่อน คือตอนนี้ตัดสินใจกันกับสตีเฟนว่าแบบจะไม่เอาต้นไม้จริงไว้ที่บ้านแล้ว ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่นเหนื่อยดูแลแล้วแล้วเอามากี่ต้นน้องก็ตายอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูว่าซัมเมอร์ปีนี้พอตอนที่จัด balcony จริงๆแล้วมันจะทนไหวไหมนอกจากว่าฉันจะทำเขาตายแล้วอะคือพอเขาตายอะใบเขาร่วง แล้วพอใบร่วงอะถ้ามันอยู่ในสวนมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปใช่ไหมแต่พอมันเป็น balcony อะเป็นขยะ แล้วก็คือแบบเก็บยากลืม เอาไปปกป้องปลูกต้นแบบผักชีไหมเพิ่งจะบอกว่าไม่เอาต้นไม้จริง เฮ้ยแต่ว่าอยากปลูก herb จริงที่รักแปดปอนด์ eight quid.
Yeah.
It won't be on sales in summer.
Right. You don't need what?
Okay, no, okay, you're right.
What? Where? Where?
Oh, it's different because this one is like the the basket is different.
How is it?
This basket is like the wider basket. It's like this basket, whilst like the other one is like finer. I don't care.
Oh, the final, the final one is better. The final one is better.
That's it for today นะคะทุกคน IKEA แรกในฐานะ Home Owner ด้วยความตั้งใจที่จะไม่ซื้ออะไรก็ก็ก็ได้ผลงานมาประมาณนี้
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ กดติดตามซีรีส์พีชชี่มีบ้านแล้วได้ไม่รู้ซีรีส์นี้ชื่อนี้จริงไหม แต่ว่าก็คือเป็นชื่อนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็มาดูว่าทุกอย่างที่เราจิ้มจิ้มดูดูเลือกเลือกคุยคุยกันมาเนี่ย พอมันประกอบมาในบ้านจริงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง หลายคนอาจจะแบบว่ายุกยิกในใจแบบเฮ้ยไม่ได้เห็นบ้านสักทีมันทีละนิดทีละตอนเมื่อไหร่จะได้เห็นบ้านสักทีอะไรเงี้ยทุกคนบ้านในชีวิตจริง ไม่ใช่The Sims เนาะค่อยๆมานิดนึงนะเพราะงั้นอดใจรอ ถือซะว่าเราเหมือน go through journey ไปด้วยกัน ค่อยๆเห็นไปด้วยกันนี่แบบมันไม่มีอะไร real time ไปกว่านี้อีกแล้วทุกคนยังไงกดติดตามกันเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณพี่สตีเฟนมากๆ นะ
Thank you.
bye bye.
Bye. Need more of that.
อ๋อฉันอัดอยู่เหรอ <laughs> ไม่ง่ายเลยนะทุกคน